ลงถ่ายรูปก่อน นี่ต้องลงตรง มองมองกล้องนี้นะมองให้เห็นกล้องก็พอนะคะ
โอเค กระทงกระทง
ลองเร็ว
เยี่ยมมาก พร้อมจ้า จีบ โอเคพร้อมหนึ่ง พร้อมนะโอเคทุกคนจีบ
จีบข้างบนน่ากลัวมาก จีบข้างหลังจีบข้างหลังน่ากลัวมากเหมือนจะจีบเหมือนจะจีบเบลข้างบนอ่ะ
ค้างไว้ ค้างไว้ค้างไว้หนึ่งสองสาม
จีบได้ไหมจีบได้ไหม จีบได้ไหมจีบได้ไหม ฮาโลวีน ฮาโลวีน ฮาโลวีนอีก
ฮาโลวีน
ไม่ก็ลอยกระทงมันฮาโลวีนไง ลอยกระทงมันฮาโลวีนไง อ่ะเก็บเอาฮาโลวีนก่อนโอ้ย เป็นท่านเขาเหรอ
ยุ้ย
เคลตี้เหรอ เบลชุดชุดเหมือนเหมือนพร้อมอ่ะ เหมือนพร้อมว่าจะใส่
ยังไม่พอยังไม่เสร็จยังไม่ครบ
มีอะไรอีกมีอะไรอีกต้องต้องตั้งต้องตั้งอ่ะต้องตั้ง
เอว
พี่พลอยพี่พลอยมันต้องตั้งหน่อยไอตัวปกอะ
ปกเสื้อ
ปกเสื้อปกเสื้อตั้งนิดนึง เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน เบลเอาอันนี้ก่อน
โอเคมา ไหนต้อง ได้แห่ เอาแห่เอาไว้พร้อมครับหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามแห่ หนึ่งสองสามแห่ หนึ่งสองสาม
เอากระทงเอากระทงเอากระทงให้น้องถือ น่ากลัวมากอ่ะ
มา โอเค พร้อมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
พักผ่อนเบลสวยอยู่คนเดียว เบล
ต้องแฟดต้องแฟด
มีมีแฟดอยู่ใช้แฟดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายคู่ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ถ่ายพี่เบลเล่นเฉยๆเอา ขอเอกสาร
เอกสารทางการเงินเหรอ ไม่ไอ้ตากล้องจะถ่ายตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่ค่ะ พอถึงถ่ายเลย
ถ่ายเอาหน้าเข้านะ เอาใหม่ไหม
เดี๋ยวนะสิงอยู่ไหนล่ะ
นี่สีอยู่นี่
โอเคโอเค อ่ะโอเคเปิดไฟแล้วยังเปิดไฟแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องเปิดก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ไปอยู่ด้านหลังแล้วค่อยโผล่มาหน้า
เข้าหลังมาเลย
เอาฝั่งเดียวพอเบลเดี๋ยวมันเปื้อน
ฟังเดียวฟังเดียว
เบลจะ
โผล่มาโผล่มามาหลอกแน่ โหน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
น่ารัก
จะกลัวไหมเนี่ย
กลัวจะผีแบบนี้จะลงให้มาหลอกทุกวันเลย
เออแลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วยแหละเออ อ๋อ
อ่าสวยสวยสวยมาก
เดคูล่าเดคูล่าเดคูล่า กินเลือดกินเลือดกินเลือด อ่ะลอยกระทงวันฮาโลวีนนี่แหละวะ แป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บโอ้ย
ต้องเอาปกขึ้นอ่ะน้องเบล
เออ
ปกปกมันจะดูเป็น
โอ้ยน่ากลัวจัง
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้คือแบบ
เขาบอกว่าน่ากลัวจะหลงรัก
เนี่ยเนี่ยไม่ได้มาไม่ได้มานานไม่ได้มานานเก็บกดเก็บกดไม่ได้มานาน
พูดเองยังเขินเลยเนี่ย ไปโอเค
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ขอให้ทุกคนมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวย
พรุ่งนี้
รวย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 
ขอให้ละครเรตติ้งปังๆเบลจะเอาไปลอยเอง
สาธุ บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
กลับดีๆนะ
ค่ะ
ลอยกระทงให้นางให้นางวนมา
ใช้เออ